มาครับมาฝึกอ่านแบบคานกันนะครับ ตัวนี้เป็นคานนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูนะครับ ตัวนี้เป็นรูปตัดตามยาวนะครับ อันนี้เป็นรูปตัดตามขวาง คานของเรานะครับ ระยะนะครับ ระยะของคานนะครับก็คือจากกึ่งกลางเสานะครับ ไปกึ่งกลางเสาเนี่ย ระยะตรงนี้นะครับ คานของเรานะครับ ยาวอยู่ที่ 3.6 เมตร ทีนี้คานของเราเนี่ยก็จะมีเหล็ก ทั้งเสริมทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ พฤติกรรมการโก่งของคานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาคานของเรานะครับ รับแรง อันนี้เป็นคานนะครับ คานของเราเนี่ย เวลาเขารับแรงนะครับเราเขารับแรงเนี่ย มันจะเกิดการโก่งนะครับ การโก่งก็คือเกิดการโก่งด้านล่างแบบนี้นะครับ เกิดการโก่งแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดแรงนะครับที่เราเรียกว่าโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ดัดนะครับ พอเกิดแรงปุ๊บนะฮะ มันก็จะเกิด นะครับ สิ่งที่เราเรียกว่า การวิบัตินะครับ คานของเราเนี่ยก็จะเกิดการแตกร้าวนะครับ บริเวณข้างล่าง เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากคอนกรีตเนี่ยมันรับแรงอัดได้ดี แต่รับแรงดึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการ แตกร้าวด้านล่าง แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนคานตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการแตกร้าว เพราะฉะนั้นหลักการเสริมเหล็กเนี่ย เราจะต้องเสริมเหล็กนะครับ ในเรื่องของเหล็กรับแรงดึงนะครับ ก็คือเราเสริมเหล็กเห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยเขาจะเสริม2เส้นเลยนะครับ แล้วก็เสริมด้านบนตรงนี้นะครับ สมมตินะครับเราตัด section นี้นะครับ เราตัด section นี้เนี่ย ตรงบริเวณนี้เนี่ยตำแหน่งของเหล็กเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ตำแหน่งของเหล็กบริเวณนี้นะครับ พอเราตัดปั๊บนะฮะ หน้าตัดของคานเรานะครับ อยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ ความลึกของคานนะครับอยู่ที่ 0.4 เมตร ทีนี้เหล็กของเรานะครับ นะฮะก็จะมี อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 เส้นนะครับ เป็นเหล็กหลัก เหล็กหลักเนี่ยใช้สำหรับการรับ แรงดึงของคอนกรีตนะครับ ก็จะมีเหล็กด้านบนอยู่ด้วยกัน 2 เส้นด้วยกันนะครับ ด้านนี้นะฮะ สองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้เนี่ยก็เขียนว่า 2 เส้นผ่าศูนย์กลาง 16 นะครับ ก็คือ 2 เส้น ก็คือ 2 เส้นนี้นะครับ ถ้าเราดูรูป 3 มิติ ก็จะเป็น 2 เส้น 2 เส้นนี้นะครับ 2 เส้นนี้3 มิติ 2เส้นนี้ก็ ทำหน้าที่รับ ช่วยเหล็กช่วยคอนกรีตนะครับรับแรงดึง2เส้นผ่าศูนย์กลาง16ก็หมายถึงว่า2เส้นนะครับ2เส้นมีอยู่ด้วยกัน2เส้นด้วยกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง16ทีนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง16ก็จะมีเหล็กข้ออ้อยนะครับหรือบางทีเราเขียนว่า2ขีด db 16แบบนี้นะครับ2เส้นข้ออ้อย จากนั้นนะครับด้านล่างเนี่ยเนื่องจากเกิด โมเมนต์มากนะครับก็จะใส่ทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะครับ โดยเส้นแรกนะครับเส้นแรกเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ย นะครับเป็นเหล็กหลักเนี่ยเราจะใส่2เส้นนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง16ก็คือ2ขีด db 16นะครับก็คือเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ2เส้น ถ้าเราดูรูป3มิตินะครับมันก็คือเหล็กอันนี้นะฮะ ทีนี้เวลาวิศวกรคำนวณเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีการเสริมพิเศษตรงด้านล่างนะครับ เหล็กเสริมพิเศษด้านล่างนะครับอย่างนี้นะครับในแบบตัวนี้เนี่ยเขาจะเสริมด้วยเหล็ก2นะครับขีด12นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเหล็ก12เนี่ย ก็จะใช้เป็นเหล็กเส้นกลมนะครับเหล็ก RB 12 มิลลิเมตรนะครับถ้าเราดูรูป3มิตินะครับก็คือตัวนี้2เส้นด้านล่างนี้นะครับ2เส้นด้านล่างนี้ หลังจากที่เราคำนวณเหล็กหลักได้เรียบร้อยแล้วนะครับมันยังมีพฤติกรรมอีกนะครับก็คือว่า คานของเรานะครับมันจะต้องทำหน้าที่รับแรงเฉือนนะครับแรงเฉือนที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากน้ำหนักนะครับที่กดลงมาเนี่ย การวิบัตินะครับมันจะเกิด นะครับแบบนี้นะฮะมันจะเกิดแรงเฉือนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรงเฉือนตัวนี้นะครับ เราสามารถนะครับใช้เหล็กในการรับแรงเฉือนได้นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเหล็กคอม้า นะครับแต่สำหรับ การออกแบบอันนี้นะครับเนื่องจากเหล็กคอม้าเนี่ยมันค่อนข้างดัดยุ่งยากเดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นเหล็กปลอกแทนซึ่งในแบบนะครับในแบบเนี่ยเขาจะเขียนไว้แล้วนะครับว่า เหล็กแบบนี้นะครับเขาเขียนว่าเหล็ก ปอนะครับปอก็คือคำว่าปลอก เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ6มิลลิเมตร at 0.17คืออะไรนะครับคืออันนี้นะครับ เราก็จะใส่เหล็กปลอก นะฮะเหล็กปลอกตัวนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง6มิลลิเมตร นะครับ ระยะ add นะครับ add คืออะไรนะครับ add คืออะไรเหล็กปอกก็จะใส่แบบนี้นะครับ add ก็คือตัวนี้นะครับเหล็กปอกของเราห่างกัน 0.175 เมตร สำหรับคนที่สนใจนะครับเรียนคอร์ส RC Design นะครับเราจะสอนออกแบบนะครับ RC Design ถ่ายแรงนะครับตั้งแต่ แปมาครับแปนะครับ จันทัน นะครับลงมาเรื่อยนะครับ เสานะครับเสา พื้น ตอหม้อนะครับฐานรากก็จะมีทั้งทับแผ่ทั้งเสาเข็มนะครับ แล้วก็สามารถ ไปทำรายการคำนวณได้นะครับซึ่งในคอร์สนะครับในคอร์สก็คือ RC Design นะครับ มือใหม่สู่มือโปร นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถ ทักไปที่นะครับ Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า แอดนะครับ DOY 10x นะฮะ หรือไปที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ www นะครับ ดอย 10x นะครับ dot นะครับ com แล้วเจอกันในคลาสนะครับ